พาท่าน ไปดู นะครับในเรื่องราวของระบบของเรานี่แหละนะ พวกเราจะเริ่มไปดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับในเรื่องต่างๆให้พวกเราได้เข้าใจวันนี้นะครับผมกำลังพยายามที่จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับรวยแบบทางลัดแล้วกันโดยที่ไม่ให้ทุกท่านได้เสี่ยงแล้วก็เสี่ยงให้มันเสี่ยงน้อยที่สุดโดยใช้เงินแค่100 เดียวนี่แหละ นะครับ100 เดียวนี่แหละแต่มันทำให้พวกเราเนี่ยมีเงินแสนในอนาคต แล้วมีเงินล้านในอนาคตเงิน100 บาทของท่านเนี่ย ผมใช้คำว่ามันซื้อโอกาสนะเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะมันอาจจะไม่มีทางที่จะกลับมาณจุดนี้ได้แล้วพอมันขึ้นไปถึง1 บาท ขึ้นไปถึง10 บาท100 บาท คนที่ไม่ยอมพัฒนานี่แหละครับจะอ้าปากค้าง <laughs> อ้าปากค้างยังไงโอ้ยรู้งี้ฉันซื้อไว้แล้วตอนนั้น นะตอนนี้ยังมีคนพูดนะ รู้งี้ซื้อพร้อมกับท่านเสี่ยใหญ่นะซื้อพร้อมกับพี่อ้ำอย่างเงี้ยหลายคนมีคนเสียดายแล้วนะแค่เพียงไม่กี่เดือนเนาะที่พวกเรากำลังคุยกันมาเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมทำระบบทุกอย่างมันเสร็จแล้วไงเหลือแค่ให้คนที่เขาเข้าใจเนี่ยเขาเอาไปทำงานแล้วก็ไปปั่นกันแล้วทีนี้ในอนาคตผมจะเล่าท่านฟังตรงนี้เลยนะ รูปแบบการทำงานของเราคือเราจะดึงเม็ดเงินจากต่างชาติ เข้ามาอะไร มาเที่ยวโฮมสเตย์พวกเรา นะมาเที่ยวสปาพวกเรานะครับมาเที่ยวโคกหนองนาพวกเราแล้วเราก็มีสินค้าชุมชนเราก็มาขายเราจะเกิดงานเกิดอาชีพเกิดอะไรต่างๆอีกเยอะทุกท่านรู้ไหมว่าธุรกิจท่องเที่ยว มันโตเป็นหลักหมื่นล้านเลยนะครับไม่ธรรมดานะ 70,000 80,000 ล้านเลยนะครับธุรกิจท่องเที่ยวนะแล้วตอนนี้ฝรั่งเป็นคน ทำธุรกิจนี้โดยการเอาเรียกว่าระบบเหมือนแก๊ปหรือว่าเหมือน Uber หรือว่าเหมือนอะไรต่างๆนี่แหละ นะครับไปทำนะแล้วทีนี้คนอื่นเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมของไทยครับ แต่เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของสหรัฐนะครับเขาเอาวัฒนธรรมของไทยนี่แหละไปขายแล้วก็ให้คนชำระเงินในแอปเขาหรือว่าในระบบเขาแล้วก็มาเที่ยวในไทยเราซึ่งตอนนี้ธุรกิจเขาเติบโตมากโดยที่เขาไม่ได้สวนทางกับไทยเลยคือให้คนที่อยู่ต่างชาติเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศไทยโดยการชูสโลแกนว่าคุณจะได้ไปเที่ยวโฮมสเตย์ในรูปแบบของชาวบ้านไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเป็นสักคนเลยนะคุณเข้าไปนั้นคุณจะได้เรียนรู้คนที่อยู่บนดอยคนที่อยู่บนแรงต่างเนี่ยคือฝรั่งตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตเขาก็เห็นแต่ ห้างเห็นแต่รถเห็นแต่ความเจริญเห็นแต่อะไรต่างๆแต่เขาไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสที่เรียกว่าเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่บนดอยบ้างอยู่บนชนบทบ้างอยู่ในชุมชนบ้างเนี้ยมีท้องไร่ท้องนามีวัวมีอะไรต่างๆให้เห็นเนี่ยเขาไม่เคยเห็นเหล่านี้ซึ่งมันเป็นจุดขายของ สหรัฐเขาเลย นะครับเขาเอาเม็ดเงินของประเทศเขาเนี่ยมาให้พวกเราถามว่าดีไหมดีครับแต่มันไม่ได้เข้ากระเป๋าเราไง นะครับ วันนี้ผมกำลังจะใช้ในเรื่องของระบบของเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านได้มีงานทำแล้วก็ได้มีระบบทำแล้วก็ได้มีเงินนะแล้วก็ได้เงินจากฝรั่งด้วยไงครับทุกท่านว่าดีไหมเพราะนั้นวันนี้ทุกท่านต้องรีบเรียนรู้